Podcastbymintra
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนน่าจะกำลังมองหากันอยู่
เรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็คือวิธีจุดไฟสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้สำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรามีข้อมูลน่าสนใจจากบทความของ ARIT NPRU นะคะ เขาสรุปมาเป็น 6 วิธีง่ายๆ สู่ความสำเร็จ
โหหกวิธีเลย
ใช่ค่ะ ลองมาสกัดแก่นกันดูว่ามีอะไรที่เราเอามาปรับใช้ได้จริงบ้าง
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าไอ้เจ้าแรงบันดาลใจเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเลยเนาะแต่ก็แบบว่ามักจะมามาหายหาย
อืม จริงค่ะ การเข้าใจวิธีสร้างมันขึ้นมาเองนี่น่าจะเป็นประโยชน์มากครับ
ใช่เลยครับ บทความเนี่ยเขาเริ่มด้วยวิธีที่ดูเหมือนจะเบสิกมากๆ แต่สำคัญมากเลยนะครับ คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน
อ่าฮะ การตั้งเป้าค่ะ
เขาแนะนำให้เขียนหรือว่านึกภาพความฝันบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนนอนนะครับ
อ๋อ เหมือนตอกย้ำกับตัวเอง
ใช่ครับ มีอ้างถึง The Secret กับกฎแห่งการดึงดูดด้วยนะครับ ว่าการคิดถึงเป้าหมายซ้ำๆเนี่ย มันจะช่วยดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา จุดนี้มันสะท้อนหลักการเรื่องพลังของการโฟกัสนะครับ
ค่ะ
การทำให้เป้าหมายมันชัดเจนมากๆในใจ ไม่ว่าจะเขียนหรือจินตนาการซ้ำ
ค่ะ นึกภาพบ่อย
ๆ ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการแบบว่าตั้งโปรแกรมให้สมองเรามองหาโอกาส แล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่ต้องการจริง ๆ ซึ่งอันนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยก่อนจะลงมือทำอะไร
ๆ เหมือนเป็นการปรับจูนความคิดเราก่อนเนาะ
ใช่เลยครับ
ทีนี้พอมีเป้าหมายชัดแล้ว บทความก็แนะนำแหล่งเติมแรงบันดาลใจจากข้างนอกหลายทางเลยค่ะ อย่างเช่นการอ่านหนังสือดีๆ
อ่านหนังสือ
ค่ะ โดยเฉพาะพวกชีวประวัติหรือเรื่องราวความสำเร็จต่างๆ นะคะ
การอ่านพวกนี้มันไม่ใช่แค่เสพข้อมูลอย่างเดียวนะครับผมว่า
ค่ะ ยังไงคะ
แต่มันคือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคนอื่นจริง ๆทำให้เราเห็นว่า เออ ความสำเร็จหรือการผ่านอุปสรรคต่าง ๆ เนี่ย มันเป็นไปได้จริงนะ
อ๋อ เห็นความมากขึ้น
ใช่ครับ เราได้เห็นเส้นทาง เห็นวิธีคิด หรือบางทีก็เห็นข้อผิดพลาดที่เขาเคยเจอมา มันช่วยสร้างเหมือนเป็นพินเขียวในใจเราได้ หรือให้ไอเดียใหม่ ๆ ได้เหมือนกัน
นอกจากการอ่านแล้ว ก็มีการฟังเรื่องราวความสำเร็จจากสื่อต่าง
ครับ การฟัง
ๆ หรือการเข้าอบรมสัมมนาด้วยค่ะสองวิธีนี้ดูจะคล้ายๆกันคือเน้นการเรียนรู้จากคนที่เขาทำได้จริง
ใช่ครับ การฟังนี่อาจจะสะดวกหน่อย ทำอย่างอื่นไปด้วยก็ได้เนาะ เดินทางทำงานบ้าน
ใช่ค่ะ เปิดฟังไปเรื่อย
ครับ ส่วนการสัมมนานี่ ผมว่ามันให้มากกว่าแค่ความรู้นะ
ๆอืม ยังไงคะ
คือมันได้พลังงานจากบรรยากาศด้วย ได้เจอคนเก่งๆ หรือคนที่กำลังพยายามเหมือนเหมือนเรา
อ๋อ ได้เจอคนคอเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วก็ได้เครือข่ายอีกด้วย เป็นการเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันช่วยกระตุ้นเราอะครับ
การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
สำคัญมากครับ ซึ่งก็นำไปสู่อีกวิธีที่บทความแนะนำเลยค่ะ คือการเข้าร่วมกลุ่มที่มีแนวคิดหรือเป้าหมายเดียวกัน
อ่า ใช่เลย กลุ่มชมรมค่ะ อย่างพวกกลุ่มนักธุรกิจหรือชมรมต่างๆ ที่สนใจเรื่องคล้าย ๆ กัน
พลังของกลุ่มหรือ community เนี่ยมีผลมากนะครับ
ค่ะ การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้รับคำแนะนำหรือบางทีแค่เห็นคนอื่นเขามุ่งมั่นเนี่ย ก็ช่วยกระตุ้นเราได้เยอะเลย มันสร้างแรงผลักดันร่วมกัน แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เออ เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะ
จริงค่ะ รู้สึกมีเพื่อนร่วมทาง
ครับผม
และวิธีสุดท้ายที่บทความพูดถึงนะคะ คือการหา role model หรือบุคคลต้นแบบ
หาต้นแบบ
ใช่ค่ะ คนที่เราชื่นชม แล้วก็ศึกษาแนวทางของเขาว่า เขาคิดยังไงทำยังไง
การมีต้นแบบเนี่ยช่วยให้เราเห็นภาพความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราสามารถเรียนรู้จากเส้นทางของเขา วิธีคิดการตัดสินใจต่างๆ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงไหมครับ คือไม่ใช่การพยายามจะไปเลียนแบบเขาทั้งหมด
อ๋อ ไม่ใช่ก๊อปปี้มาเลย
ใช่ครับ แต่เป็นการแบบว่าสกัดเอาหลักการหรือแรงบันดาลใจมาปรับใช้ให้มันเข้ากับตัวเราเองมากกว่า
เข้าใจค่ะ คือเอามาประยุกต์ใช้เนาะ
ประมาณนั้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 6 วิธีที่บทความแนะนำมานะคะ แต่ว่ามีประเด็นสำคัญที่เขาเน้นย้ำไว้ตอนท้าย ซึ่งน่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ประเด็นไหนครับ
เรื่องที่ว่า
อ๋อ ผมว่าผมรู้แล้ว น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
คือไม่ว่าจะหาแรงบันดาลใจด้วยวิธีไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ และเป็นตัวตัดสินเลยก็คือการลงมือทำ
การลงมือทำ
ใช่ครับ เพราะแรงบันดาลใจอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม แต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ก็อยู่เท่าเดิมครับ
สรุปแล้วเครื่องมือทั้ง 6 อย่างนี้นะคะ ทั้งตั้งเป้าหมาย อ่าน ฟัง สัมมนา เข้ากลุ่ม หรือหาต้นแบบ ล้วนช่วยจุดประกายไฟให้เราได้ทั้งนั้นเลย
ครับ เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ
แต่
แต่มันมีคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ
คะคำถามอะไรคะ
คือในขณะที่วิธีเหล่านี้ส่วนใหญ่มันเป็นการเติมเชื้อไฟจากภายนอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จากหนังสือจากคนอื่น
ครับ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงภายในของแต่ละคนจริง
เชื้อเพลิงภายใน
ๆ ไอ้สิ่งที่จะทำให้เรายังคงลงมือทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แม้ในวันที่แรงบันดาลใจจากสิ่งเร้าภายนอกมันอาจจะจางหายไปบ้าง
อ๋อ วันที่รู้สึกท้อหรือหมดไฟ
ใช่ครับ อะไรคือไฟข้างในจริง ๆ ของเรา เรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นการเดินทางส่วนบุคคลที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ที่แต่ละคนอาจจะต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากๆเลยค่ะ
ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มินตราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ